mời chị em thôi chào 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 chị em mà chào chị em thôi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  ờ. chị em thôi chị em thôi chào chị em เรือุตบาทคงท่านอยู่กคงดูเสียโคงเลยโคงสุดาเลยความเร็ง้อวสุดเลยเรือฟุต่าทคงท่านแม่ดีดีทม่เุดแล้วเด็กไหนอยู่วะไอ้คนทัพคงกับแม่เขาเดิเปิดดีงามมาเแม่เขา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  แกปึ๊กเลยอาญาละนี่ติดเนมอือองมาบึเบื่อดึงคนในหังยาคัดเออแล้วคอไองเห็บอยู่นะสบายมากเลยในบ้านเราไปใส่ดึงดีดีเลออใช่หูยิ่ไอ้มันเพิ่มได้ไงให้ไม่ไดอแต่สุกปเรอเพิ่มอยู่นี่นะแตแต่ชนแกก็จะจะเห็นว่ตากัอคูอกันตอนี่มอนี่นี่ มันจะมันไม่ถงลยเนาะอะไรนะค่อยค่อยอ่ค่อยๆมันติดโคนติดโคนเลยิดโคนเลยอ๋อจีทังนาคี่วยชวยวยเออว้ปดปวดปวดเนาะี่อยวัดนิชนเวลาจิมยังเป็นใบกงเฮ้ยลาจิมดฮึหอ

ส,สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้วันดีนะคะยายได้มาเส้นไหว้ประกำนะคะ,ปะ,ปะ,ะ,คะเป็นประกำหลวงของช้างสยามนะคะเป็นประกำหลวงนะคะเป็นประกำหลวงของข้าวช้างนะคะที่เราสักการะคารบบูชานะคะเพื่อขอพรที่ขึ้นงสางใจนะคะที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะท,ท,ทุกเชื่อน,นะคะจะได้จะมาะไหวะะ้ค่ะตรงนี้กันทุกคนนะคะวันนี้ก็ ยายก็จะได้ไหว้สองที่นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นของปู่ย่าตายายเหมือนกันนะคะที่ที่สวนสยามแห่งน,นี้นะคะจะไหว้สองที่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปดูนะคะอีกที่หนึ่งดี๋ยวเราจะไหว้กันค่ะลาค่ะ ปนิก่ดนกัปคต้้านาะกับตาไปีกนเลยเนี่ยในเ้อ่าเกั้าออนที่ดูคนปิดตามจะได้ดูุย้องเคนมจ้วมุบีนปความชี่ยาอนอันนอมจานะคะนคือประกรมที่2นะคที่เราว่ายตุ่ีนะคะเออจะเนแนปรกมเล็นประกันีนะคะ คือเป็ตทางใจของเราชาวช้างทุกคนนะคะวันนี้ยายก็มาขอพรจากท่านนะคะขอให้ท่านปกปักษสงารคุ้มครองนะคะจะได้อยู่ดีกินดีนะคะทั้งช้างทั้งคนนะคะกรทุ้ทุกเชือกนะคะที่อยู่ในตามนี้นะคะแล้วก็ยายก็เปิดช่องใหม่นะคะก็ยังไม่ได้บอกได้ล่าวท่านนะคะวันนี้ก็เรื่องดีวันดีนะคะยายก็มาบอกมาข่าวท่านนะคะขอให้ท่านช่วยดูแลปกปักษ์สงสาได้มียอดรับเยอะๆนะคะจะได้มีคนติดตามยาเยอะๆนะคะ ยังไงยายก็ขอขอบคุณมากนะคะสําหรับแม่องอซีทุกๆท่านนะคะที่ใจดีช่วยนุนอาหารช้างของแม่คาแก้วของยายนะคะแล้วก็ท่านที่ช่วยเหลืออาหารเม็ดของแม่คาแก้วนะคะยายก็ขอขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอให้ฝากนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดจัดคล้ายกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับคลิปใหม่ๆของแม่คาแก้วของยายด้วยนะคะวันนี้ยายก็ขอจบที่เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ